เพราะว่าไอรินอยู่ที่โรงแรมแลนด์มาร์คนั่นเอง ที่ไอรินเห็นเนี่ยเขาก็จะเอาหนังเป็ดนะคะ มาวางไว้บนจานนะคะ แล้วก็จะมีส้มเพื่อเพิ่มความหอมในเนื้อเป็ดนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาเหล้าเนี่ยเทใส่ลงไปในเนื้อเป็ดอ่ะแล้วก็จุดไฟเพื่อให้มันกรอบนะคะ ทุกคน เราไม่รอช้าค่ะ เราไปลองชิมกันเลยดีกว่า เราไปดูเมนูต่อไปกันว่าจะกินอะไรอีกค่ะทุกคน เต็มปากเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Lin Around The World ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรไอรินจะรีวิวให้เพื่อนได้ดูได้เห็นในแบบสไตล์ของไอรินเองค่ะ และวันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไอรินอยู่ที่โรงแรมใจกลางเมือง โรงแรมแลนด์มาร์คนั่นเอง วันนี้ไอรินจะพาเพื่อนมารีวิวอาหาร บอกเลยว่าโรงแรมนี้มีห้องอาหารน่าสนใจซ่อนอยู่ ใช่แล้วค่ะ ไม่ต้องเดาเลยค่ะ เห็นชุดแบบนี้นะคะ ต้องเป็นอาหารอีสานแน่นอน เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ เป็นอาหารจีนนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะไอรินก็ได้อยู่ในห้องอาหารซุยเซียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าบรรยากาศในห้องนี้นะคะ เหมือนเราอยู่ประเทศจีนจริงๆเลยทุกคน บรรยากาศสวยและดีขนาดนี้ อาหารที่อยู่ข้างหน้าไอรินน่ะน่ากินมากๆ เราไม่รอช้าค่ะ เราไปลองชิมกันดีกว่าว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหน และตอนนี้นะคะ อาหารก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แต่วันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าทางเชฟได้ทำเมนูพิเศษให้เราก็คือเป็ดปักกิ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเชฟนะคะเขามาสาธิตให้เราดูว่าวิธีการทำมันเป็นยังไงนะคะ ที่รินเห็นเนี่ยเขาก็จะเอาหนังเป็ดนะคะ มาวางไว้บนจานนะคะ แล้วก็จะมีส้มเพื่อเพิ่มความหอมในเนื้อเป็ดนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาเหล้าเนี่ยเทใส่ลงไปในเนื้อเป็ดอ่ะแล้วก็จุดไฟเพื่อให้มันกรอบนะคะ ทุกคน เราไม่รอช้าค่ะ เราไปลองชิมกันเลยดีกว่า นี่คนเอาเลยว่าหนังกรอบมาก นี่นะคะแล้วก็วางวงนี้เลยนะคะ ตัวเด็ดเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นน้ำจิ้มนั่นเอง เราก็ราดลงไปเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลยนะคะ ว่าอยากกินน้ำจิ้มเยอะหรือว่าน้ำจิ้มน้อย นี่เดี๋ยวจะม้วนให้ดู นี่เราไปชิมกันเลยค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหน ทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมาก ทุกคนบอกเลยว่าหนังเป็ดอร่อยมาก และแผ่นเขาเนี่ยจะมีความแบบหนึบๆกรอบๆนะคะ แล้วตอนนี้นะคะพิเศษมากๆ เนื้อเป็ดเนี่ยเราสามารถสั่งให้ทำเมนูอะไรก็ได้2เมนู เราไปชิมเมนูต่อไปกันเลยดีกว่า กันเชียงปูนั่นเอง เรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบอกเลยว่าเป็นเมนูพิเศษของที่นี่เลยนะคะทุกคน รสชาติเขาจะออกแบบหวานๆ เนื้อปูค่อนข้างเยอะมากทุกคน อร่อยมาก เราไปชิมเมนูต่อไปกันเลยดีกว่า และเมนูต่อไปที่ดีจะกินนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนโห เสี่ยวหลงเปาของเรานั่นเอง นี่เป็นเมนูเด็ดเลยนะคะทุกคน เรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมากทุกคน ที่นี่เขาให้เนื้อเยอะมากเลยอะเนื้อกลมกล่อมมาก อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก ขอกินชิ้นหนึ่งนะทุกคน ทุกคนมันหอมมากเลยอะ
ร้านซุยเซียนเปิดให้บริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ มื้อกลางวันเปิดให้บริการเมนูติ่มซำบุฟเฟ่ à la carte และเซตอาหารจีน หรือเมนูโต๊ะจีน วันพุธถึงวันเสาร์เวลา 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง มื้อกลางวันวันอาทิตย์เวลา 11 โมงถึงบ่าย 3
ไปค่ะ เราไปดูเมนูต่อไปเลย เมนูต่อไปนี่เป็นของโปรดของไอรีนเลยนะทุกคน นี่เลยซาลาเปาไส้ลาวานั่นเอง น่ารักมากทุกคนดูสิ บอกเลยว่าไอรีนชอบอันนี้มากทุกคน โอ้โห ทุกคนอร่อยมาก ทุกคนดูไส้เขาเยอะมากโอ้ อร่อยมาก เราไปดูเมนูอื่นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยคนก็จะมีนี่เลยฮักเก๋าตีนไก่นะก็จะเป็นขนมจีบนั่นเอง เราไปกินตัวต่อไปกันดีกว่า นี่เลยปอเปี๊ยะไอรินเชื่อว่าทุกคนต้องชอบกินกันแน่นอนปอเปี๊ยะ นี่ค่ะเรามาดูเมนูนี้เลยก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบนั่นเองค่ะเรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนคีบขึ้นมา รสชาติอร่อยมากทุกคนซอสเขาหวานแล้วก็หอมมากเขาจะมีตัวเนื้อปูที่เป็นเล็กๆด้วยนะกินแล้วมันจะกรอบๆมากทุกคนอร่อยมาก ต้องบอกก่อนว่านะคะทุกคนที่นี่เนี่ยเขาเปิดมา 30 ปี และที่ดีไปกว่านั้นเนี่ยเชฟที่นี่เนี่ยเขาเป็นเชฟที่มาจากจีนแท้ๆเลย บอกเลยว่าอาหารที่เนี่ยคืออร่อยมากๆ และส่วนใหญ่นะคะ อาหารที่นี่เนี่ยจะเป็นอาหารบุฟเฟ่สไตล์กวางตุ้งนะคะ ทุกคนใครที่สนใจนะคะ ก็อยากให้ลองมาร้านนี้ เพราะว่าราคาถูกร้านนี้นะคะเขาจะเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนอ่ะเราไม่พูดเยอะแล้ว เราไปกินอาหารที่เหลือกันดีกว่า จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวอาหารในวันนี้บอกเลยว่าอิ่มและอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนและมากไปกว่านั้นนะคะ เรามีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นกันด้วยค่ะกติกาการร่วมสนุกนะคะ เพียงแค่ทุกคนแชร์คลิปนี้ออกไปที่ Facebook ของตัวเองพร้อมตั้งเป็นสาธารณะและแท็กเพื่อน 3 คนที่อยากจะมาทานอาหารด้วยกันส่งรูปมาที่ LINE ไทกูค่ะ เราจะแจก gift voucher รับประทานอาหารฟรี3ใบใบละ 2 ที่นั่ง และสำหรับใครที่อยากมาที่นี่นะคะ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมสนุกๆกันเยอะๆนะคะทุกคน และในครั้งหน้านะคะ ไอรินจะมารีวิวอะไร หรือเพื่อนๆอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ